เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ผมมีอะไรมาฝากนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ มื้อเย็นของผมวันนี้คือ แทมแทมแทม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ผัก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กินแต่ผักนะครับวันนี้มีทีเด็ดนะครับ ผมจะเอามาเลยตอนนี้เลย ผักและขิงต้องกินกับอะไร กินกับนี่ครับ ว้าว ไส้กรอกอีสานมาแล้วจ้า น่ากินน่ากินยั่วๆจ้า นี่กำลัง ร้อนๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โหไส้กรอกลูกเล็กนะครับ กินกับขิงนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกินกับขิงดู อ่ามีพริกลูกโดดด้วยนี่เม็ดหนึ่งอ่า คู่กันครับ จัดไป อืม กับขิงกินกับผักฮะ อืมอร่อยมาก อืม ตามด้วยลูกโดดครับ อืมโอ้ยเผ็ดเผ็ด อืมสุดยอด มาครับมาครับกินด้วยกันนะครับ